สวัสดีค่ะทุกตาสาวพันชาแนลนะคะวันนี้เราก็จะไปดูป้โหนี่ลำกันค่ะ วยขนาดเลยใช่ชันยานมันเป็นเหมือนกันไหมเป็นัยานไม่ดีใช่มเอเจไม่ดีใช่ใเหมือนกันเลยเชื่อมต่อไม่ได้เลยเนี่ยเป็นใชเอก็เป็นเหมือนกันนะคเอีเาะชนยานห่างกันปูคลองเยอะอะปูคลองเยอะค่ะ ขอบคุณเอฟตุกตาสาวทุกนชาแนลนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะไม่รู้ครับมาจากรก